สวัสดีค่ะถึงแล้วค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่โรงแรม
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนคะ
พูแมนพัทยา
โรงแรมพูแมนพัทยาโฮเทลจีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพักที่นี่กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่จริงเราเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้ว
3 ครั้งนี่คือครั้งที่4 ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งที่4แล้ว มาทีไรก็จะพักที่นี่เกือบทุกครั้งเลยพัก
เพราะว่าเราไม่รู้จะไปไหน
มันไม่ใช่ไม่รู้ไปไหนลูก มันมีที่ไปแต่ที่นี่มันโอเคไง ทั้งห้องพัก
ใช่ค่ะ
ทั้งมันติดชายหาดใช่ไหม อาหารตอนเช้าบุฟเฟ่ก็โอเคใช่ไหม
เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารกินข้างทะเลกัน
เรามาครั้งนี้เราก็เลยจะรีวิวโรงแรม
ไปนั่งนะ
เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนที่จะพาทุกคนไปดูห้องนะคะ
มีร้านเค้กมีอะไร
อันนี้เข้ามาข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ทุกคนเข้าไปดูคิสคลับไปกันไหม
มีเปียโนด้วย
ไปไหม
ก็เป็นเคาน์เตอร์เช็คอิน
นี่คิสคลับพี่อยาก
Kids Club ก็ที่นี่มี Kids Club ด้วย
ทุกคนเดี๋ยวพาไปดู
อยู่ชั้น 2ป่ะถ้าจำไม่ผิด
ใช่เดี๋ยวพาไปดู คิสคลับ
ไป Kids Club ค่ะ นี่มีฟิตเนสนะคะทุกคน นี่ มี boxing ด้วยนะ ใช่ไหม
แต่ที่เราไปครั้งที่สุดที่อยู่ต้องไป
อันนี้ก็จะเป็น paint สี
หนูอยากเป็นสี
มี paint สี
คือครั้งที่แล้วมาทำมั่วมาก
ให้เด็กๆ paint ตรงโต๊ะนี้ ใช่ ชุดไม่พร้อมเลยลูกจะปีนเหรอลูก
คุณพอ
ชุดหนูไม่พร้อมเลย นี่เป็นมุมเด็กนะคะ เป็นห้อง Kids Club ค่ะ นี่
พี่ขอเล่นได้ไหม
เล่นรอเล่นรอ
ช่วยหน่อยช่วย
ครับ
แม่เล่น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 
อ้าวเจ้ระวังตกนะ ชุดไม่พร้อมเลยนะลูก โป๊โป๊นะ
ขอหน่อยนิดนึง
ไหวไหมไหวไหม อ่ะ ได้กี่ขั้น 2 ขั้น หล่นแล้วมั่งลูกมันลื่นนะถุงเท้าค่ะ
ไม่ไหวอ่ะ
พี่เขาจะเปิดหนังเรื่องใหม่ให้ดูนะลูก โอ้ เป็นการ์ตูน มีโรงหนังค่ะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวพี่เขาจะเปิด มาค่ะทุกคนมาดูหนังค่ะ หนังการ์ตูนค่ะ ได้ห้องกันแล้วค่ะทุกคน
แต่ไม่ได้ข้างบนนะ
อันนี้เราเปลี่ยนโซนพักเนาะ
มันจะได้ดูแบบ
เพราะปกติที่เรามาเราจะพักเป็นตึกอย่างนี้ค่ะ มาครั้งนี้เราจองห้องบนตึกใหญ่ไม่ทันนะคะทุกคน ก็เลยเปลี่ยนมาจองห้องพักที่เป็นแบบตึกเรือนไทยแทนค่ะ เดี๋ยวตามน้อง Erieric ไปดูห้องกันเลยค่ะ แล้วจ้าทุกคนเข้าไป
อุ้ยมีอ่าง ใครบอกไม่มีอ่าง
แทนแทนแทน
ไหนบอกไม่มี
เด็กๆกลัวไม่มีอ่างมี
ก็จองนึกว่าจองข้างบนไง
มาค่ะ
ที่นี่ก็มีทีวีด้วย
ถอดรองเท้าด้วยทุกคน
ทีวีก็ตรงแน่
นี่ค่ะ ห้องสวย
ก็ตรงแน่แน่โอ้มันมีมุ้งด้วย
ก็จะออกแบบไทยๆค่ะ
มีมุ้งด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ
นี่
อุ้ยระเบียงดูดิ เลิศสระว่ายน้ำเลิศที่สุด
เอาเอลิก มาถึงก็กระโดดขึ้นเตียงเลยเหรอครับ
เลิศระเบียงจ้าฉันแม่
อันนี้ก็จะไม่เห็นวิวทะเลนะ
ตรงนี้ดูดิ ครับ
เปิดครับครับ
แม่มีราคาตรงนี้ด้วย
ครับครับครับนี่
ทุกคน ตรงนี้สระว่ายน้ำเยอะมากตรงนู้นสระหนึ่งตรงนี้สระหนึ่งแล้วก็ข้างในอีกสระหนึ่ง
นี่มีสระว่ายน้ำข้างล่างใช่ไหม
แต่ถ้าข้างในคนเยอะเราก็มาเล่นตรงนี้ก็ได้
ใช่ แต่ที่จริงมันมีสระว่ายน้ำตรงติดชายหาดอีกนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปว่ายน้ำกันไป
ไปค่ะ ตามเด็กๆไปว่ายน้ำค่ะ
แม่ดี
เดี๋ยวเราเล่นสระข้างๆห้องก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะไปเล่นสระใหญ่นะ ที่อยู่ติดทะเล
แม่เอาอะไรมาให้ดิเนี่ย
เอาอะไรไหนไง เรือ ดำน้ำปะ
นี่หนึ่งสองสามแล้ว
อ้าวไปจ้า
หนึ่งสองสาม
ในห้องพักเราตรงไหน เราพักชั้น2นะทุกคนห้องนี้ค่ะ ถ้าเราได้ห้องชั้นล่างก็โอเคเลยนะเนี่ย เปิดออกมาเนี่ย เปิดประตูออกมาก็คือเจอสระเลย จองไม่ทันค่ะ มาเที่ยวนี้เราจองช้า
ทำไมอ่ะ
เพราะปกติเราจะพักตรงนี้ค่ะ แต่มาคราวนี้จองไม่ทัน ก็เลยได้มาพักตรงเป็นตึกเรือนไทย แบบนี้ค่ะ
แม่น้ำมันฉลาด
ก็จะมีสระยาวไปตลอดตึกเลย ยาวยาวไปตามแนวตึกเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4:30 นะคะ ก็ได้เวลาที่เด็กๆจะไปไหนคะ
ไปเล่นทรายและไปเล่นทะเล
จะไปเล่นทรายค่ะ แล้วก็ลงไปเล่นน้ำทะเล
แม่ค่ะไป
แล้วไปดูกันว่าน้ำทะเลมันยังใสเหมือนเดิมไหม เพราะตอนที่หลังโควิดแรกๆที่เรามาเนาะ น้ำทะเลใสมาก
ใสมาก
ไปดูตอนนี้ว่ายังไง อันนี้ก็เป็นทางลงไปชายหาดนะคะทุกคน คนน่าจะเต็มชายหาดแล้วมั้งป่านนี้สระตรงนี้ก็มี2สระใหญ่ๆด้วยกันนะคะ
ทุกคนดูไหมเดี๋ยวลองให้แม่ขยายออกมันจะกลายเป็นสักรูปมิกกี้เมาส์
ตรงนี้ก็จะมีอีกสระหนึ่ง ฝั่งนี้มีสระเด็กด้วย อันนี้ก็เป็นบาร์นะทุกคนจะสั่งเครื่องดื่ม สั่งอาหารเล็กๆน้อยๆมาทานได้ค่ะ
เห็นทรายแล้วทุกคน ทุกคนเห็นทรายแล้ว
เห็นทรายแล้วไปค่ะ
แล้วไม่อยาก
โอ้ยอากาศดีมากเลย มีที่นั่งไหม นี่มีที่นั่งนี้เนี่ย เอริกโดดลงไปเลย ไปเลยจ้า โอ้ยหงายหลังเลยเหรอลูกคอหักไหมนั่นน่ะ โอ้น้ำทะเล ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะ สู้ตอนแรกๆที่เรามาไม่ได้ลูก มาดูทะเลพัทยากันนะตอนนี้ค่ะ
ถอดรองเท้าด้วยนะแม่ครับถอดรองเท้าได้ไหม
ถอดได้เลยลูก ถอดได้เลย อ้าว มีเรือด้วย โอ้ยเอริกโดนเรือ เอริกเรือฟาดลูก
เรือใครอ่ะ
สนุกไหมคะ โอ้ โยกไปตามคลื่นเลย คลื่นแรงมากเลยค่ะทุกคน ทำอะไรกันคะ
ไม่บอก ทำแนวป้องกันให้มันสูงขึ้น
โอ้ที่แม่ยืนอยู่แม่เปียกหมดเลยเนี่ยข้างหลังแม่นี่คลื่นซัดตลอดเลย
เราต้องทำให้แนวป้องกันสูงขึ้น
ครับ
เราทำภาษาตาอยู่แม่เมื่อกี้ด้วยนะ
อ๋อ มีปูด้วยเหรอ
มีค่ะ
ตัวใหญ่ไหม
ก็ใหญ่อยู่ ไหนอ่ะ
มีเด็กหิวหนึ่งอัตราหิวไหมครับ หิวแล้วสิ เล่นน้ำตั้งนาน แม่รอจนเย็นหมดแล้วเอาน้ำส้มมาแล้ว ว้าวว้าวน้ำส้มแก้วที่สองค่ะ แก้วแรกแม่แอบกินไปจนหมดแล้ว แม่รอไม่ไหวมันละลายหมดแม่ก็เลยกินเกลี้ยงเลย อ้าวดูดเลยครับ อ้าวเต้นไปด้วย ดูดไปด้วยเต้นไปด้วย Morning ค่ะ ได้เวลาอาหารเช้ากันแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้แม่ลงมาทีหลังนะ เด็กๆรีบลงมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเล่นชายหาด แล้วก็เดี๋ยวกินข้าวเช้าไปด้วยค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูอาหารเช้านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ห้องอาหารก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ติดกับสระว่ายน้ำ แล้วก็ติดชายหาดค่ะ ก็เลือกที่นั่งได้เลย เดี๋ยวไปดูอาหารกันค่ะ ฮัลโหล ได้ที่แล้วเหรอคะ
โอ้
โอ้ เอลิกกินแล้ว
มันกันแล้ว
กินแล้วเหรอ อร่อยไหมคะเบคอน นี่ไง เล่นทะเลได้ เล่นได้ไหม ขนมมีแพนเค้กลูก มาทางนี้
เป็นแพนเค้กด้วย
ใช่ เป็นพวกชีสต่างๆไง
โอ้เยอะเลย
เยอะ อันนี้อาหารไทย มีผัดไทยด้วยนะ มีผัดไทย
ผัดไทย
ไข่ไส้กรอกข้างนอก โอเค
ข้าวผัดก็มี
นี่ เยอะมาก ไข่ไส้กรอกอยู่ข้างนอก ขนมปังครัวซอง นี่มีอันนี้ด้วยนะ มีโดนัทด้วย เดี๋ยวค่อยมาเอา มีบัฟฟิน น้ำต่างๆ ไป ออกไปดูข้างนอกกันค่ะ มีรสผลไม้ มีสับปะรด ซุปสาหร่าย เดี๋ยวแม่มากิน ซุปสาหร่าย มีอะไร น้ำเต้าหู้
กันหน่อย
เดี๋ยวจะมาเอา เดี๋ยวมาตักค่ะ อันนี้เป็นอะไร
เตี๋ยว
เป็นก๋วยเตี๋ยว ไข่ต้ม อันนี้ไข่ดาวเบคอนไส้กรอก อยู่ตรงนี้ มาเอา โอเค พร้อมแล้วแม่หิวแล้ว แม่เน้นสลัดนะ ของลิกกินอะไรอ่ะปาต้องโก น้ำเต้าหู้ ซุปสาหร่ายค่ะ นี่อะไรอ่ะ ไข่พะโล้สีแปลกๆ กินละ กลับกันแล้วค่ะทุกคน แต่ยังไม่ได้กลับจริงๆใช่ไหม เพราะว่าเราจะย้ายโรงแรมค่ะ
ใช่ ไปโรงแรม
เราจะ move on ไปอีกที่หนึ่งก็คือไปที่ไหนคะ
เซ็นทรัลแกรนด์มิราพัทยา
ใช่ค่ะ เราจะไปพักต่ออีกคืนหนึ่งที่เซ็นทราแกนค่ะ
เซ็นทรัลแกรนด์มิลา
เดี๋ยวตามกันต่อคลิปหน้านะ เราจะไปรีวิวโรงแรมเซ็นทรากันต่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่คลิปนี้ยังไงคะ เดี๋ยวเราจะไป check out กันก่อนนะคะทุกคน
ใช่ ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Erieric Channel ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี